สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็ สิได้เตรียมตัวขึ้นป่ามื้อนี้ หรือว่าขึ้นภู ไปกับบาดอน2คนนะมื้อนี้ มื้อนี้ก็พากันขี่รถจักรขึ้น ขี่รถจักรคนละคันมื้อนี้ นี่ก็
สบายดี
ไปกับบาดอน นี่ก็คือเก่า ที่เฮาเตรียมก็ นี่คือที่นอนเปนอนเฮา นั่นก็บาดอนเราก็มีเปนอน
อันก็คืออาวุธหนักไปนอน
แล้วก็พวกเสื้อผ้ายังเฮาไปเปลี่ยนนะ นี่ก็มีหม้อน้อยอันหนึง เตรียมไปคือขี่รถจักรนี่เฮาถือลายบ่ได้นะ แล้วก็มีข้าวก็เป็นข้าวหุงดอก นี่ก็เช็ครถ ให้อันนั้นนะ
โซย่าน
เช็ครถเตรียมพร้อมเพราะว่า ถ้าขึ้นภูนี่มันสิลำบากนี่เฮาก็ เช็คเบิ่งโซ่เบิ่งลมรถอิหยังนะ นี่ก็มีหมกพริกแป้งนัวเกลือ คือน้อยถ้าเกลือนี่ นี่ก็เบ็ดพร้อมนะ
คนมากินเข้มเห็นเกลือน้อยจะมาตกใจ
เอาว่าสิเอาไปสีด
<laughs> บ่ไกลมักเฮ็ดกินนี่ต้องใส่เกลือหลายเด้
เกลือน้อยโพดเฮ็ด อันนั้นซองเถื่อก็หมดแล้วอันนี้เสีย <laughs> ใส่ซองเถื่อก็หมดล่ะ อ้าวบัดนี้ก็ เตรียมตัวเดินทางทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกเทื่อหนึงก็ พุ่นแหละ ฮอดถึงที่พักแล้วนะ อ้าวนี่ก็เฮามาฮอดครึ่งทางนะก็หยุด เก็บมะม่วงก่อน เพราะว่ามีมะม่วงสุกเดี๋ยวนี้นะ เก็บไปไว้กินอยู่พุ่นละ มะม่วงต้นนี้ก็สุกหลายนะ เห็นไหมยัดโบกละ
อืมครับ
<laughs> ถ้าเป็นช่วงอันม่วงๆสุกนี่นะ คือสมัยยังน้อยๆนะ แบบว่าลมแฮงๆเด้ แล่นไปเก็บมะม่วง
ใส่คำว่าสมัยอีก
<laughs>
<laughs>
แบบว่าไปอันเก็บมะม่วงเวลาลมแฮงๆนะแล้วมันหล่นนะ
หัวตำกันจนหัวแตก <laughs>
ไล่ญาติกันแล้วแหละ ลมมายามใดเลยเสร็จละ
อันนี้บ่แม่นม่วงสุกอันนี้ม่วงแห้วส้ม
บ่
อืม
ออกหวานๆส้มๆ
ส้มหลายกว่าหวาน
<laughs> ส้มไล่กว่าหวาน คันนั้น ยัดโบกก็คือตะกี้นี่ เฮาบีบตัวนี้เนาะ บีบออกเม็ดมันออกมาเนี่ย ส่วนนั้นอันนี้มันก็ยัดข้าวเหนียวเข้าไปนะ นี่ก็แซ่บเลย อ่ะบัดนี้ก็เดี๋ยวเราสิได้เดินทางต่อนะ เดี๋ยวจังไดก็ตัดภาพอีกเทื่อหนึ่งก็ฮอดหม่องเลยแหละฮอดบ่อนอยู่เลยทุกคน อ่ะบัดนี้เราก็ได้มาฮอด ที่พักเราเลย มื้อนี้เราก็สิได้พักอยู่ในนี้นะ นี่ก็วางแคมเปเฮาเดี๋ยวเราสิได้ เตรียมที่พักที่เช่าเฮา แล้วก็ มานี่ก็เป็นกองพื้น เดี๋ยวเราสิดังไฟในนี่แหละ นี่คือเฮามาฮอดก่อนบ่าวดอนนะบ่าวดอนยังตามหลังมาอยู่ โอ้ นี่เฮาใช้เวลาเดินทางมานี่ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะ ฮอดละชั่วโมงเนาะ มานี่ก็ ดีนะเฮาถือซี้นแห้งมาแต่บ้าน เพราะว่ามานี่ ประมาณบ่าย 2แหละตอน มาเลยหิวข้าวเลย นี่มีอันหนังพร้อมนะ หนังแบบหนังงัวนะที่อัน ตากแห้งไว้เด้ แล้วก็เดี๋ยวเอามาย่างกิน ย่างนั่งกินเล่นนั่น นี่ซี้นก็ดำๆ ตาก พอดีตากแดดไว้อยู่แต่บ้านพู้นแหละ ก็เลยเอามากิน ถือมากิน ถือมาบ่หลายดอก สองสามตอน มาทุกคนกินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวกะซี้นแห้งนี่แหละ
นี่
เบิ่งนะ
เพิ่นก็กิน
พอได้แก่อยู่ได้ ไคกว่าประเทศเนาะ นี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย ก็กางที่พักที่เซาเฮานะ นี่ก็ของบ่าวดอนนอนนี่ มาป่านี่รู้สึกว่าใส่เป้นั่นนี่ดีกว่านะ เพราะว่าเฮาแขวนนั่นนี่แหละ เฮาบ่ได้นอนในจุพื้นนั่นนะ เผื่อมีสัตว์มีหยังแบบว่าที่อัน พวกงูพวกหยังแนวนี้ เฮาก็ นอนอยู่ในนี้มันก็สบายอย่าง นอนอยู่เทิงแล้วก็มีมุ้งพร้อม นี่มีมุ้ง กันยุงก็ได้ แล้วก็อุ่นพร้อมนะ รู้สึกว่านอนสบาย นี่ก็อาบน้ำอาบในเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คือเฮาพักผ่อนแล้วได้นะ แล้วก็เดี๋ยวสิได้หาย่างเลาะแถวๆนี้นะ คือบ่าวดอนเลาไปเอาอันแม่เป้งมดแดง ว่าสิเอามาใส่เบ็ด เห็นปลาหลายนะ แต่ว่าจักสิได้หรือสิบ่ได้ แต่ว่าเฮาลองใส่เบิ่ง มานี่สังเกตเห็นปลานี่หลายอยู่นะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีปลาดุกปลาหยังอยู่หรือบ่ทางลุ่มนี่นะ แต่สังเกตเห็นแต่ปลาน้อยๆนะ บ่ฮู้ว่ามันตอมหยังนะ ทั้งผึ้ง มีแม่ผึ้งแล้วก็แมงกะเบือ หลายๆ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลานี่ก็เป็นเวลา 4 โมงนะทุกคน แต่ถ้าเฮามาแต่ละเทื่อนะ เฮาขี่รถไถมา ขี่รถไถนี่เฮาสิถืออุปกรณ์หลายเลยนะ บางทีสิเป็นมองแนวนี้นะ เฮาก็สิถือมาได้ แต่ถ้าเป็นรถจักรนี่ เฮาพยายามถือให้น้อยที่สุด เพราะว่าหนึ่ง เส้นทางนี้ลำบากแน่ ถ้ามีของน้อยเฮาก็ มันสิเหมาะอันแก่การที่ว่าเฮามานะ คือสะดวกสบายแน่ แล้วก็มันเบารถ นั่นแหละ นี่ก็เฮามารอบนี้ก็เฮามานอนคืนหนึ่งนะ เพราะว่ามื้อต่อมาเดี๋ยวเฮาสิถ่ายตอนเช้าให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็เฮาจั่งสิได้เดินทางกลับ นี่ก็บ่าวดอนได้กลับมาแล้วนะ โอ้ ได้ไข่มดมาพร้อม
เสียบเบ็ดลองเบิ่ง
เอาแม่เป้งมันบ่ ว้าว ตัว ບ່ອນນີ້ເປັນຕາມີຢູ່ ປາไว้นะ เดี๋ยวสิใส่ปลาไว้ก่อน เพราะว่าเฮานั่งมาสักพักหนึ่งเลย มันบ่ถืก คือตอนนี้ก็บ่าวดอนลาวไปก้านไก่ป่านะ แบบว่าไปเลาะเบิ่งไก่ขึ้นคอนนะ แล้วตอนกลางคืนแล้วไปยิงเอาแนวนี้แหละ นี่ก็เริ่มค่ำก็ดังไฟไว้ ทางนี้ก็เตรียมโคมนะ เดี๋ยวเฮาสิไปก้านปลาบัดนี้ นี่ก็พวกเฮาหาก็กลับมาจากก้านปลานะ
ลูกในการเบ็ด ถืกเบ็ด
เพราะว่าไปใส่เบ็ดเด้
เอาไปในกระโตมันเด้
เดี๋ยว
มันบ่ได้ถิ่ม
นี่ก็ปลานี่เฮาใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ด เพราะว่าเฮาไปก้านเอาอันเขียด เขียดน้อย แต่เฮาใส่อันแม่เป้งนะ บ่ถืกเลย มันบ่กิน ก็เลยไปก้านเอาเขียดน้อยมาใส่ ได้หลายโตอยู่นะ เพราะว่าเฮามาเนี่ย เฮาถือหมากเบ็ดมานำ นี่ก็บ่าวดอนลาวเอาไปแช่ เฮาเอาไปเก็บไว้แล้วปลานะ คือเอาไปแช่ไว้ นี่ก็ปลากดนะ อันปลากดนี่ก็ถืกเบ็ดคือกัน นี่ก็เฮาสิปิ้งกิน แล้วก็ที่เหลือเฮาก็ใส่กระตุก แล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้เอาไว้กินมื้ออื่น หรือว่าที่เหลือก็เอากลับบ้าน เอาเมือฝากครอบครัวนะ นี่พอเริ่มค่ำๆนี่ก็ อากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะ อยู่เทิงภูนี่ฮะ มันเริ่มเย็นๆแล้ว นี่ก็มีเสียงกับโกะ กับโกะนี่ก็หลายนะ แถวภูนี่ นี่ก็ปิ้งปลาเฮาก็สุกแล้ว หวาน ทางนี้ก็กินละ
กินข้าว กินข้าวแฮง
มาทุกคนกินข้าวนำกันนะบาดเนี่ย นี่ก็ดึกดื่นละ เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบใน แล้วก็จั่งสิได้พักผ่อนมื้อนี้ โอ้ เนียนเลย ฮ้อนคักขนาด บัดนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็สิได้หลับได้นอนแล้วทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย